น่าจะมีปลาเข้าบ้างนะครับใส่เหยื่อ ข้าวสวย โอ้หลังนี้มีครับผมมีครับมีครับปลาอะไรครับผม โอ้ ครับสวัสดีครับผม อ่ะครับก็วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับผมก็วันนี้ผมจะพา อ่าเพื่อนๆมาเอา เหยื่อใส่ลอบนะครับก็จะลองใส่ดูอ่าเป็นคลิปแรกครั้งแรกนะนะครับผม ก็ช่วงหน้าแล้งแบบนี้ นะครับก็จะมาลองเอาเหยื่อนะครับไปใส่ในลอบนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันนะครับผม ว่าจะสุดยอดไหมครับพี่หลามหรือว่าจะหมานหมานไหมนะครับผม ก็เหยื่อนะครับผมนี่ครับ ข้าวสวยนะครับ ข้าวสวยหรือว่าข้าวสุกนะครับข้าวที่ว่ามันเหลือๆนะครับอันนี้ผมเก็บไว้ก็อ่า หลายวันแล้วนะครับเป็นสัปดาห์เป็น สองสัปดาห์แล้ว นะครับผมของที่ว่ามันเหลือแล้วก็มันเสียนะครับแล้วก็เก็บใส่ถุงเอาแช่ตู้เย็นไว้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเอามา ใส่ลอบเป็นเหยื่อดักปลานะครับผมก็ลอบก็ดักไว้แล้วนะครับแค่เอาไปใส่นะครับผม ข้าวสวยหรือว่าข้าวสุกนะครับ นี่ครับ เป็นถุงเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเราก็ไปใส่กันเลยนะครับผมก็ลองให้เพื่อนๆดูครั้งแรกนะครับก็ที่ผมดักก็คือไม่เคยใส่เหยื่อก็ได้ตัวอยู่แล้วนะครับก็ทิ้งไว้สองสามวันหรือว่าสี่ห้าวันก็ค่อยมาลุ้นก็ได้ตัวนะครับถ้าว่าไม่ใส่เหยื่อก็ได้นะครับแต่ว่า อ่าคลิปนี้ก็คือ จะลองใส่เหยื่อให้ เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับผมว่าถ้าเราเอาเหยื่อข้าวสวยใส่ลอบ ปลามันจะเข้าหรือเปล่าหรือว่าปลาอะไรจะเข้านะครับเดี๋ยวเราก็ไปใส่กันเลยครับผมไปเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเราก็ไปใส่กันเลยครับผม ก็ลอบก็ ดักไว้แล้วนะครับที่ว่าเข้ามาดูลอบก่อนนะครับหมายดีนะครับผมที่ว่าได้ ปลาช่อน แล้วก็ปลาหมอนะครับ ก็หมานๆนะครับผม ที่ว่า วันนั้นดักทิ้งไว้หกวันหกคืนนะครับช่วงหน้าแล้งไม่ได้เข้ามาดู ก็ ได้ตัวนะครับปลาช่อน นะครับถึงว่าไม่ใส่เหยื่อก็ได้อยู่แล้วนะครับผมใส่ลอบ หรือว่าแถวบ้านผมจะเรียกว่าการดักใส่ล่อปลาหรือว่าการดักใส่ผีหลอกปลานะครับ แต่ว่า อ่า คลิปนี้ ครั้งนี้นะครับก็จะมาลองเอา เหยื่อข้าวสวยนะครับ ลองใส่ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่า ปลาจะเข้าหรือเปล่าหรือว่าปลาอะไรจะเข้านะครับ ลอบก็ดักไว้แล้วครับ อ่ะ นี่นะครับผมลอบ อยู่ตรงนี้นะครับลอบ อ่ะครับเดี๋ยวเราก็มาใส่กันเลยนะครับผมเพื่อนๆนี่ครับ ข้าวสวยหรือว่าข้าวสุกนะครับ ก็ผมจะเอาใส่เป็นถุงเป็นถุงไว้แล้วนะครับถุงที่ว่ามันเหลือแต่บางทีหัวสองสามวันเหลือครั้งหนึ่งนะครับ ก็เอาใส่ไปตรง อ่านู้นครับท้ายลอบอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็ตรงหน้าปากลอบเราก็เทลงไปเลย นะครับ ตรงหน้าปากลอบนะครับ เทไปเลยครับ เพราะว่านี้ปากลอบนะครับ ปากลอบ เทไปเลยครับผม แล้วก็เอาใส่ ตรงท้ายลอบนะครับตรงท้ายลอบแล้วก็โรย ไปบนลอบเลยนะครับ ใส่ไปเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับท้ายลอบนะครับ ใส่ตรงท้ายลอบไปเลยนะครับ มันก็จะลงเข้าไปอยู่ในลอบนะครับ ตรงท้ายลอบ ใส่ไปเยอะๆเลยครับ อ่ะโอเคนะครับลูกนี้เสร็จแล้วครับผม เราก็ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับเอา ผักกระเฉดผักตบอะไรนะครับปิดไว้เหมือนเดิมที่ว่าเรา ดักปิดไว้แล้วนะครับ ตรงหน้าปากลอบเราก็ ใส่ไว้ด้วยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวก็เอาใส่ตรงหน้าปากลอบอีกสักนิดนะครับอีกสักถุง นี่ครับ โรยไปเลยครับผม อ่ะ โอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปใส่ หลังต่อไปกันเลยครับเพื่อนๆ อ่ะครับผมเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็มาใส่หลังที่สองกันนะครับหรือว่าลูกที่สอง ลูกที่ว่าเข้ามายก อ่า รอบก่อนนู้นนะครับที่ว่าได้ปลาหมอหนึ่งตัวแล้วก็ได้เต่านะครับผม ใส่กันเลยครับ นี่ครับข้าวสวยนะครับหรือว่าข้าวสุก มีตรงท้ายลอบนะครับผม ใส่ไปเลยครับ ใส่ตรงท้ายบ้างตรง หน้าปากมันด้วยนะครับ นี่ตรงหน้าปากลอบนะครับ หน้าปากลอบ เราก็เอาใส่ไปในปากมันเลยนะครับผม อ่ะ ก็ใส่ตรงท้ายด้วยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆเราก็ปิดไว้เหมือนเดิมครับผม อ่ะเรียบร้อยนะครับ ลูกที่สอง อ่ะเดี๋ยวก็ไปใส่ หลังต่อไปกันนะครับหรือว่าลูกต่อไปกันครับผม อ่ะก็มาใส่ลูกที่สามกันครับเพื่อนๆลูกที่สามก็ที่ว่าได้ อ่ะได้ปลาช่อนนะครับรอบก่อนสองตัวนะครับผม ก็ใส่ ตรงท้ายมันก่อนนะครับตรงท้ายหรือว่าตรงหน้าปากลอบก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับผม ใส่ไปเลยครับ ตรงท้ายตรง ปาก ตรงในลอบนะครับ หยอดลงไปนะครับ ก็น่าจะได้ประมาณสักสี่หลังสี่ลูกนะครับข้าวสวย ใส่ให้เยอะๆเลยครับเพื่อนๆ ใส่เสร็จแล้วเราก็ปิดนะครับ ปิดไว้เหมือนเดิมครับผม แล้วก็ อ่ะครับก็ผมก็จะใส่ให้ดูแค่สามลูกสามหลังนะครับก็นี้น่าจะเหลืออีกสักหนึ่งลูกหนึ่งหลังนะครับก็จะใส่ทั้งหมด สี่ลูก สี่หลังนะครับแล้วก็เดี๋ยวประมาณสองวันนะครับผมเราค่อยมาลุ้นกันนะครับว่าที่ว่าเอาเหยื่อใส่ใน ลอบเหยื่อข้าวสวยครั้งแรกนะครับผม จะสุดยอดไหมครับพี่หลามจะมันมาหรือเปล่านะครับผมรอลุ้นกันนะครับอีกสองวันนะครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม อ่ะครับก็สวัสดีเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับก็วันนี้ได้เวลามาลุ้นลอบดักปลากันนะครับเพื่อนๆ ที่ว่าผมได้เอาเหยื่อข้าวสวยหรือว่าข้าวสุกนะครับก็ลองใส่ อ่าเป็นครั้งแรกนะครับผมใส่เหยื่อครั้งแรกนะครับกับการใส่ลอบดักปลานะครับเดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันเลยนะครับผมว่าจะสุดยอดไหมครับพี่หลามจะมันมาหรือเปล่านะครับผมไปกันเลยครับผม นะครับก็ ไปลุ้นกันเลยนะครับผม ลอบ หลังแรกหรือว่าลูกแรก ที่เอาเหยื่อใส่ครั้งแรกนะครับเหยื่อข้าวสวย นะครับ ดูท้ายลอบก่อนครับ มีปลาหรือเปล่าครับ เอาเหยื่อใส่เข้าหรือเปล่านะครับ ก็ทิ้งไว้ก็สองวันนะครับผม มีหรือเปล่าครับผมไม่เห็นดิ้นเลยครับ เดี๋ยวครับเพื่อนๆ ไม่เข้านะครับผมไม่ได้ผลนะครับเหยื่อข้าวสวย ลูกแรกแห้วแล้วครับผม ไม่เข้าครับผม อ่ะครับก็ ไปลุ้นกันต่อหลัง ที่สองนะครับ ก็ใส่ไว้ทั้งหมดก็ สี่หลังนะครับผมที่ว่าใส่เหยื่อ ข้าวสวยหรือว่าข้าวสุกนะครับ ก็ลูกแรก แห้วไปแล้วครับผมเพื่อนๆไม่เข้าครับ ลูกนี้จะเข้าจะโดนหรือเปล่านะครับ น้ำแห้งเยอะแล้วครับเพื่อนๆ เข้าหรือเปล่าครับลูกที่สอง ลองเยอะท้ายลอบดูก่อนนะครับ ถ้ามันเข้ามันก็ดิ้นนะครับ ท้ายลอบ ไม่มีครับผม ไม่เข้าครับ แสดงว่าไม่ได้ผลนะครับ ไม่ใส่เหยื่อดีวะครับผม ไม่เข้านะครับ ว่าปลาสลิดจะเข้ามาบ้างครับ ไม่เข้าเลยครับ ไม่เข้าแล้วก็ แต่งไว้เหมือนเดิมนะครับตรงหน้าปากลอบ ไม่เข้าครับ ไปลุ้น หลังต่อไปครับ ไม่ได้ผลครับผม แต่ว่ายังมีอีกสองหลังนะครับไปลุ้นกันต่อครับผม ครับลุ้นกันต่อเลยครับลูกที่สาม ก็แห้วไปสองหลังเลยครับสองลูก ลูกที่สามจะโดนหรือเปล่าครับ น่าจะมีปลาเข้าบ้างนะครับใส่เหยื่อ ข้าวสวย โอ้หลังนี้มีครับผมมีครับมีครับปลาอะไรครับผม โอ้ มีครับเพื่อนๆ โอ้ปลาหมอครับผม ตัวเดียว อืมตัวใหญ่เลยครับ อ้วนตุ๊บเลยตรงไหนมากินข้าวสวย นี่ครับเพื่อนๆปลาหมอ บักเก้งเลยครับดูครับ อืม บิ๊กเลยครับปลาหมอ โอ้โห ดูครับ ได้ปลาหมอนะครับ เหยื่อข้าวสวย ได้ปลาหมอ เดี๋ยวก็ไปลุ้นกันอีกหนึ่งลูกนะครับ อ่ะครับก็มาลุ้นกันลูกสุดท้ายนะครับ ที่ว่าเอาเหยื่อใส่นะครับ ข้าวสวย มีตัวหรือเปล่าครับผม ลูกสุดท้าย อือ หอยทั้งนั้นเลยครับไม่เข้าครับผม แห้วนะครับ ก็สรุป อย่าไปหาทำนะครับผม เหยื่อใส่เหยื่อข้าวสวย ก็ ถ้าถามว่าเข้าหรือเปล่าก็ปลาหมอนะครับผมตัวเดียว ก็อย่าใส่ดีกว่านะครับผม เดี๋ยวแต่งลอบให้ดีก่อนครับ ตรงหน้าปากลอบเราแต่งกวาดให้เตียนเลยนะครับ ตรงหน้าปากลอบ โอ้ ไม่ต้องใส่เหยื่อนะครับผม เข้าแน่นอนนะครับดีกว่า ที่ผมดักก็คือไม่เคยใส่เหยื่อนะครับนี่คือลองให้เพื่อนๆดูนะครับผมเหยื่อข้าวสวย ก็คือ ก็เข้านะครับผมปลาหมอหนึ่งตัว แต่ว่า อ่าไม่หมานนะครับผม ได้แค่ปลาหมอตัวเดียว อ่ะเดี๋ยวไปดูผลงานกันครับปลาหมอหนึ่งตัว อ่ะนี่ครับผมเพื่อนๆ ปลาหมอก็ใหญ่นะครับหนึ่งตัวนี่ครับ ได้ปลาหมอหนึ่งตัว ก็ ถือว่าก็ยังข้าวกับผมแต่ว่าก็ไม่ อ่า ไม่แนะนำนะครับผมไม่แนะนำให้ใส่เหยื่อข้าวสวยนะครับ แต่ว่า ก็ ไม่แน่ หมายอื่นๆนะครับบางพื้นที่ บางหมายที่ว่า ปลานิลเยอะๆก็ไม่แน่นะครับ เพื่อนๆก็ ลองไปลองใช้ดูนะครับผมเหยื่อข้าวสวยแต่ว่านี้ผมลองหมายแถวบ้านผมก็คืออ่า เข้าแต่ปลาหมอตัวเดียวนะครับ ก็ถ้าว่าเพื่อนๆ ที่ว่าดักลอบก็อยากจะลองกับเหยื่อข้าวสวยก็ อ่าลองไปลองดูนะครับแต่ว่าแถวบ้านผมก็คือผมลองให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับ ก็ได้แค่ปลาหมอหนึ่งตัวนะครับ ก็เข้าแค่ลูกเดียวนะครับที่เหลือ สามลูกไม่เข้านะครับ ก็ที่ผมไม่ใส่เหยื่อก็ส่วนมากจะได้ตัวนะครับแต่ว่าก็ทิ้งไว้ ให้นานหน่อยนะครับประมาณ สามสี่ วันนะครับค่อยเข้าเข้ามาดู อันนี้ที่ผม ทดลองใส่เหยื่อก็ทิ้งไว้แค่สองวันนะครับ สองวันก็ได้ปลาหมอตัวเดียวเข้าลูกเข้าหลังเดียวนะครับผม อ่าครับผมเพื่อนๆก็สำหรับคลิปนี้นะครับที่ทดลองใส่เหยื่อข้าวสวยนะครับใส่ลอบครั้งแรกให้เพื่อนๆดูนะครับก็ <laughs> ไม่หมานนะครับผมแต่ว่าก็ยังได้นะครับผมปลาหมอหนึ่งตัวนะครับนี่ครับปลาหมอ ก็เดี๋ยวปลาหมอตัวนี้ก็จะปล่อยนะครับเพราะว่าตัวเดียวนะครับเอาไปก็ อ่าไม่รู้จะทำอะไรกินนะครับผมก็ปล่อยไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูรอบรอบหน้ารอบหลัง นะครับ แต่ถ้าว่าได้สักสองสามตัวก็คืออ่าจะเอานะครับนี่คือได้แค่ตัวเดียวกับผมก็คือ อ่าปล่อยก่อนนะนะนะครับถึงว่าตัวมันใหญ่ก็คือ เอาไปกันไม่ได้ทำ นะครับถ้าได้อีกสักตัวพาไปแกงส้มร้อยเลยครับผมปลาหมอ นี่ตัวนี้ก็คือ อ่ะใหญ่นะครับใหญ่เลยแต่ปล่อยก่อนนะครับผมปล่อยครับผม อ่าครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องลากันก่อนนะครับก็ถ้าว่าเพื่อนๆอยากจะเอาไปลองนะครับ ใส่ลอบด้วยเหยื่อข้าวสวยก็อ่า ลองไปลองดูนะครับไม่แน่หมายแถวบ้าน อ่าเพื่อนๆอาจจะเข้าก็ได้นะนะครับแต่ว่าหมายที่ว่าผมดักก็คือ อ่าได้ปลาหมอแค่ตัวเดียวนะครับที่เหลือก็คือไม่เข้าเลยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง บ่าวเด็กใต้คนเดิมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนด้วยนะครับก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาผมอัปโหลดลงคลิปก็จะได้รับชมคลิปก่อนใครนะครับก็สำหรับวันนี้ลากันก่อนครับผมสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ ก็แค่ อ่าลองกับเหยื่อข้าวสวยให้เพื่อนๆดู นะครับ ก็ถ้าว่า เพื่อนๆจะเอาไปดักปลาช่อนก็เพื่อนๆใส่หอยเชอรี่ก็ได้นะครับหอยเชอรี่ก็เข้านะครับเพราะว่าผมก็เคยดักเคยลองให้เพื่อนๆดูตั้งแต่ก็คือนานแล้วนะครับผมคลิปแรกๆต้นๆเลยนะครับที่ว่าใกล้แรกๆต้นๆที่ว่าเคย ทำคลิปใส่ลอบดักปลานะครับก็เคยใส่อยู่ ครั้งสองครั้งนะครับผมเหยื่อหอยเชอรี่แต่ที่ดักมาก็ส่วนมากจะไม่เคยใส่นะครับดักหลอกๆก็คือดัก หลอกไว้หรือว่าดักไซโล่หรือว่าแถวบ้านผมก็จะเรียกว่าการดักไซผีหลอกปลานะครับผมครับกลับครับผม bye bye ครับผม วันนี้ไม่สุดยอดนะครับพี่ลาม